พาณิชย์ยันลานเท โรงสกัดยังรับซื้อปาล์ม ส่วนปุ๋ยราคาลงต่อเนื่อง วันที่ 27 กันยายน 2565 นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม อธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยถึงกรณีที่มีข่าวปาล์มน้ำมันราคาร่วง เนื่องจากโรงงานสกัดและลานเท ใช้เทคนิคหยุดรับซื้อในช่วงวันหยุดที่ผ่านมา ขอยืนยันว่ากระแสข่าวดังกล่าวไม่เป็นความจริง จากการตรวจสอบของกรมร่วมกับพาณิชย์จังหวัดในพื้นที่ พบว่าในช่วงวันเสาร์ที่ 24 และอาทิตย์ที่ 25 กันยายนที่ผ่านมา ตรงกับแรม 1 ค่ำเดือน 10 และแรม 15 ค่ำเดือน 10 ซึ่งเป็นช่วงจัดงานเทศกาลงานวันสารทเดือน 10 ประจำปีของพี่น้องทางภาคใต้ ซึ่งทุกปีค่ะ โรงงานสกัดและลานเทส่วนใหญ่ก็จะหยุดเพื่อให้พนักงานไปร่วมทำบุญในเทศกาลดังกล่าว แต่ก็มีอีกหลายแห่งที่ยังมีการเปิดรับซื้อปกติ ซึ่งกรมการค้าภายในได้ย้ำกับทางผู้ประกอบการโรงงานสกัดให้รับซื้อ และให้พาณิชย์จังหวัดเข้มงวดการติดป้าย แสดงราคารับซื้อให้ชัดเจน โดยนายกสมาคมโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มยืนยันว่าโรงสกัดทุกแห่งพร้อมที่จะรับซื้อต่อ ไม่มีการเตะถ่วงหรือการประวิงเวลาแต่อย่างใดค่ะสำหรับแนวโน้มราคาปุ๋ยเคมี จากการตรวจสอบพบว่าราคาได้ปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง โดยราคาปุ๋ยยูเรีย ซึ่งใช้กับทุกสินค้า รวมถึงปาล์มน้ำมัน ราคาได้ปรับลดลงจากช่วงเดือนพฤษภาคม 2565 โดยลงมาแล้ว 17.8% ค่ะ ทั้งนี้กรมยังเดินหน้าติดตามสถานการณ์ราคาปุ๋ยอย่างใกล้ชิด หากต้นทุนปุ๋ยเคมีนำเข้าปรับลดลงตามราคาน้ำมันตลาดโลกที่ปรับลดลง ก็ขอให้ผู้ผลิตผู้จำหน่าย ปรับลดราคาลงมาตาม เพื่อช่วยดูแลและลดภาระให้กับเกษตรกร และหากพบว่ามีการปฏิเสธการรับซื้อ ก็อาจเข้าข่ายทำให้เกิดความปั่นป่วนซึ่งราคา ต้องรับโทษจำคุกไม่เกิน 7 ปี หรือปรับไม่เกิน 140,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ